รวยตายห่าเลยหาไอ้เอาไอ้ใบทำกับข้าวนะ
บ่อปู่เปื้อง
เอ้ย
บ่อปู่เปื้องนะครับ
เนี่ย
บอกเลยว่าอาหารอร่อย
เปคูเนี่ยมัน
อันนี้เปคูทอดนะครับ วันนี้ วันที่ 17 ตุลาคมนะครับ 17 ตุลาคม
63
2563 เรามาตกปลา
ช่วงพายุเข้า
พายุ depression นะครับกรมอุตุแจ้งมาแล้วว่า depression เข้า 16 17 18 แล้ว 17 เรามากันนะครับ ตั้งแต่
ว่างวันเดียว
เรามาตั้งแต่บ่อยังไม่เปิดนะครับผมบ่อเปิด9 โมงเรามากัน6 โมงเช้านะครับ
ปลาเราประมาณครึ่งร้อยแล้วตอนนี้
คือตั้งแต่เช้ามาบอกเลยว่า
ไม่หยุด
พายุ ดูพื้นครับ เละดูรอยย่ำครับ บอกเลยว่า
ทานกินมาไม่
คือแบบว่า
กินไม่หยุดครับ
ทั้งบ่อมีอยู่3 คนนะครับ
บ้าๆบอๆอยู่
แต่ว่าบอกเลยว่ามันสุดๆนะครับ กินตั้งแต่เช้า นี่ครับ
ไปงี้ทั้งนั้น
ไปคูทอด
ไปงี้ทั้งนั้นบอก
น้ำจิ้ม ไปคูไซส์นี้ขึ้นนะครับไซส์นี้ up นะครับ
ไม่ใช่มีแต่เปฟูนะครับสวายไซส์15
สวายไซส์บึก โอ้บึกก็มีนะครับผม
ไซส์ 15ขึ้นทั้งนั้น วันนี้เราฟาดฟันกันไปแล้วเกือบ10 ตัว
วันนี้ก็ บอกเลยว่ามันนะครับ
ทำ
ฉ่ำด้วยมันด้วยนะไม่มีใคร ผม
มีคำว่าบ้า
พายุผมว่าไม่มีใครที่แบบว่า
ไม่มีใครห้าวอ่ะ
คือไม่มีใครที่แบบว่ามันตกปลาท่ามกลางพายุอะ
เปียกแต่มัน
แต่ว่า ดูสิครับปกติเสาร์อาทิตย์บ่อนี้บ่อปู่เปื้องเนี่ยครับแถวเชียงรากน้อย เลียบด่วนนะครับเลียบด่วนบางปะอิน เสาร์อาทิตย์นี่จะเต็มนะครับสมาชิกจะเต็มมากเลยครับนานานักตกปลาจะเต็ม
มาช่วยกันอุดหนุนหน่อย
แต่ว่าวันนี้มากัน3 คนนะครับ มันเป็นอะไรที่แบบว่าบ้าบิ่นนะครับ
เจ้าของบ่อวันนี้เจ้าของบ่อ
วันนี้คือมีแต่เรานะ3 คน เดี๋ยวผมจะตั้งกล้องถ่ายไว้ยาวๆนะครับ เดี๋ยวผมจะโยนเหยื่อก่อนนะครับ คือมัน
ตัดคลิปไปก่อนตัดคลิป